ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดกีฬาวันครูนะครับ ก็ถือว่าเกือบทุกปีครับที่ได้มาจัดที่อนุบาลบ้านผือวิทยาภูมินะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ท่านผู้อำนวยการ
เอ้า ท่านผอ. เอ้า อันนี้มาเป็นชาวสวนชาวนาแล้วเหรอ
โตมาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ แม่มด บิช ดีครับ สวัสดีครับ เอ้า สวัสดีครับ โอ้ อันนี้ใครนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ น่ารัก น่ารัก
ครับ
มีพาพี่น้องศรีสะเกษไปเซิร์ฟกันสะก่อนค่ะ พาไปซิ่งก่อน มีเอวใส่เอวนะจ๊ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ถือป้ายอีกแล้ว โอ้ บ่แม่น อันนี้ถือบั้งไฟแล้ว ไว้ถือป้ายแล้วบาดนี้
บั้งไฟครับ
<laughs> เอา เนี่ยมันจะโดนเหรอพ่อเลย เว้ย
ศักราช 2567 ค่ะ ตามติดด้วยขบวนดุริยางค์โรงเรียนบริบาลภูมิถิ่น ซ้อมโดยคุณครูวิภาวดี พุ่มมะนาว อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวิภาวดี ธนา ตัวเล็กตัวน้อย เรียนลุ่มน้ำโมงค่ะ ประกอบไปด้วย 14 โรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านหนองแวงค่ะ โรงเรียนบ้านเม็ก โรงเรียนบ้านข้าวสาร โรงเรียนบ้านโนนสว่าง โรงเรียนบ้านขัวล้อ โรงเรียนบ้านม่วง โรงเรียนบ้านลาน โรงเรียนบ้านนาอ่าง โรงเรียนบ้านแดง โรงเรียนบ้านหินตั้ง โรงเรียนชุมชนสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านแหลมทองพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองบอนเวียงชัย และโรงเรียนบ้านนางามค่ะ
แล้วก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต. บ้านข้าวสารครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต. หนองแวงครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต. จำปาบงนะครับ แล้วก็ท่านประธานกลุ่มนะครับ ดร. วีรศักดิ์ ตาหนองนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับ
ค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะ คุณครูกาญจนา แก้วพลค่ะ โรงเรียนบ้านนาอ่าง นางสาวสิริประภา คำพาล่า โรงเรียนบ้านหนองแวง ส่วนรายชื่อคทากรนะคะ นางสาวสุทธิวิพันธ์ คำมิ่ง โรงเรียนบ้านนาอ่าง นางสาวศศิวิมล มาวงค่ะ นางสาวศศินภา ร่วมลา
ฮู้จักกับพ่อดำรง
นางสาวนินภา เรืองศรี นางสาวทิตยากร อุบลครุฑ
นางสาววิกตอริยานะครับ โรงเรียนบ้านเม็กนะครับ นางสาวสุดา คำพิลาครับ
นางสาวจินตรัตน์ ไม่เศร้านะคะ และนางสาวปิยมาพร หวดชัยค่ะ ผู้ถือธงนะคะ นายเศรษฐชัย สายพรหมค่ะ ผู้ถือป้ายขบวนนักกีฬานะคะ นางสาววิชุดา คันธี นางสาวคุณัญญา แก้วนบ ส่วนผู้ถือป้ายขบวนแฟนซีค่ะ นางสาววัชราพรอ่อนชัยค่ะ
ครับผม
และตามด้วยขบวนทัพนักกีฬาครูกลุ่มลุ่มน้ำโมงนะคะ มาในชุดกีฬาเสื้อสีเขียวค่ะ
มีขบวนแฟนซีด้วยนะครับ
แฟนซีวันนี้ มาค่ะก็เลยอาจจะสะดุดไปนิดนึงนะคะ วันนี้
แล้วก็ผู้ที่ถือป้ายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนายสาราวุฒิศรีทัศยศนะครับ นางสาวศิโรรัตน์ปันเดิมนะครับ ผู้ที่ถือป้ายยินดีต้อนรับสู่แดนอีสานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนายสุภเสก เท้าสาวนะครับ นางสาวจันทิพามีชัยครับ
และขบวนทัพคุณครูจากโรงเรียน เตรียมอุดมนะคะดรัมเมเยอร์นะคะนายจิติพงศ์พดุงวัฒนากุลนะคะ นางสาวปิยพรโลหะพรหมนางสาวขวัญชนกวินิจวัฒน์นะคะ ธงสีค่ะนายวุฒิชัยบัวโตค่ะ ไปโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ นายสราวุธศรีทัศยศนะคะ นางสาวศิโรรัตน์ปัญชินนะคะ ตามด้วยขบวนป้ายต้อนรับนะคะ สู่ดินแดนอีสานค่ะ นายสุภเสกเท้าสาวนะคะ นางสาวจันทิพามีชัยนะคะ แล้วก็ตามด้วยขบวนทัพนักกีฬาโดยนำโดยท่านรองผู้อำนวยการ แล้วก็คณะครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็มีป้ายตุงด้วยนะคะ นางสาวจตุพรฝ่ายบุตร นายพิทักษ์พงศ์วรรณโชติและนางสาวปฏิชาติราศี
นะครับผู้ถือป้ายนะครับ นางสาวแคสมินดารันนะครับนายลิขสิทธิ์พลทัศน์นะครับ ผู้ถือ ป้ายธงนะครับ นางสาวพิญญา ที่วัฒนาช่างนะครับโรงเรียนบ้านนาคำครับ
ค่ะขณะนี้นะคะขบวนดรัมเมเยอร์กำลังโชว์สเต็ปนะคะบทลวดลายนะคะต่อหน้าทางประธานในพิธี หัวหน้ากองอำนวยการนะคะ สวยสดและอลังการค่ะนี่คือบุคลากรครูทางฝั่งเครือข่ายโรงเรียนโนนทองหายโศกค่ะ และ ขบวนแห่ของทางกลุ่ม โรงเรียนโนนทองหายโศกจะเป็นการเชิดมังกรนะคะ สวยสดและอลังการมากค่ะ
สมกับเป็นปีมังกรทองจริงๆครับ ปีนี้ ครับมังกรคารวะนะครับ
แล้วก็ตามด้วยทาง ขบวนออนซอน
ออนซอนหมอลำครับ
หมอลำนะคะ
มาในชุด ทองกวาวด้วยนะครับ
มีพิณมีแคนมาด้วยค่ะคุณซ่าคะ
ครับ
แล้วก็นางทองกวาวนะคะลายดอกสีต่างๆสดใสนะคะน่ารักนะคะ
ครับ มีตุ๊กตุ๊กมาด้วยครับวันนี้
ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ครับแล้วก็มีป้ายวัฒนธรรมไทยพวนด้วยครับวันนี้มีวิถีชีวิตนะครับของชาวไทยพวนด้วยครับมีผ้าขาวม้าด้วยครับ
เอกลักษณ์ของบ้านผือ
ใช่ครับ คนถือป้ายสวยสดงดงามครับเพราะว่าแต่งกายในชุดไทยพวนของเรานะครับแล้วก็มีนี่ครับนี่คือแลนด์มาร์คของบ้านผือเลยครับ
หอนางอุสา
ใช่ครับเป็นหอนาง
ที่นั่งอยู่ทางหอนางอุสามาด้วยนี่คือนางอุสาเรานะคะสวยอลังการมากค่ะ ตามด้วยขบวนทัพนักกีฬานะคะ อลังการมากเลยค่ะจำลองหอนางอุสามาอย่าง เสมือนจริงเลยนะคะ
ครับสำหรับกลุ่มทองไฮโซนะครับอยู่ในชุดสีชมพูนะครับ
ชุดกีฬาสีชมพูค่ะสวยและก็น่ารักมาก มีป้ายขบวนทัพนักกีฬารวมถึง มีป้ายแพรต่างๆนะคะ นะคะ เอาเซิร์ฟเซิร์ฟ เอายาวลูกยาว มีเอวเท่าไหร่ใส่มาให้หมดรวมถึงคณะครู ด้วยให้ล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใคร
ข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ ทะเริงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เป็น เชิญตัวแทนนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับประจำที่ ธงประจำกลุ่มของตนเองด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเรียงตามสีเสื้อเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับหากธงไหนนะครับที่ไม่มี ผู้ที่เชิญธงนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับจาก สีที่มองเห็นนะครับประจำให้หน่อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น
แพง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 กระผมนายโสพล พรหมพลจร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอบ้านผือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติเสียสละมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสมาคมครูอำเภอบ้านผือในครั้งนี้ ลุ่มน้ำโมง 2. กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา 3. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านผือ สถานศึกษาเอกชน วิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ สกรบ้านผือ 4. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนโนนทองหายโศก ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 5. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์ 6. กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนภูพระบาท
แข่งขันกีฬาสมาคมครูอำเภอบ้านผือ ประจำปี 2567 จากวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันที่กล่าวมานั้น เพื่อช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี และเสริมสร้างความสามัคคีในหน่วยงาน และสนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารสมาคมครูอำเภอบ้านผือ ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ
ว่าตอนนี้พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวันครูปี 2567 ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทางนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับ ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับ ปีนี้การแข่งขันกีฬาวันครูนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชาย ตะกร้อชาย ตะกร้อหญิงนะครับ